สวัสดีครับ พบกับผม PJ ทิในรายการ Innotech กันเหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากหายไปสัปดาห์นึงก็เพราะติดสอบนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็มาเหมือนเดิมครับ ก็เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีพลังงานที่ใช้ในอวกาศครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่า ในอวกาศเนี่ย พวกยานที่ส่งไปข้างนอกเนี่ย เอาพลังงานมาจากไหน ก็อย่างยานพวกยาน Voyager New Horizon ต่างๆ หลายคนอาจจะรู้จักบ้าง ก็โซลาร์เซลล์ก็ไม่เห็นมีติดไว้แล้วพลังงานจากไหน ก็คำตอบก็คือตัว RTG ครับ RTG ก็คือ เป็นเครื่องกำเนิด พลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานความร้อนจากการสลายตัวของนิวเคลียร์ครับ ชื่อย่อภาษาอังกฤษก็ย่อมาจาก Radio Isotope Thermoelectric Generator ครับ ก็ พวกที่ใช้เนี่ยก็ใช้ได้ กับบนอวกาศหรือบนพื้นดินก็ได้นะครับ ก็ บนอวกาศก็คือใช้กับยานสำรวจอวกาศ หรือว่ารถยนต์ที่ใช้สำรวจบนดาวอังคาร บนพื้นดินก็ใช้กับ พวกประภาคารที่อยู่ห่างไกลครับ ก็ อยู่ห่างไกลมากๆก็ ต้องการพลังงานครับ ซึ่ง การใช้ในประภาคารเนี่ยช่วยให้ไม่ต้องเสียค่าบำรุงมาก เนื่องจากว่า สามารถใช้ได้นานครับ ก็ต่อมาเลยก็คือ ส่วนประกอบของ RTG ก็จะมีอยู่ 3 ส่วน ง่ายๆก็คือแหล่งความร้อน แล้วก็ตัวหล่อเย็น แล้วก็ ตัวแปลงรังสีความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ ธาตุที่นิยมใช้ก็คือ พลูโทเนียม 238 สตรอนเทียม 90 โพโลเนียม 210 และอเมริเซียม 241 ครับ โดยธาตุที่ใช้เนี่ยจะเป็นธาตุกัมมันตรังสี คุณสมบัติใหญ่ๆก็คือครึ่งชีวิตยาว ปริมาณพลังงานต่อมวลสูง พลังงานดูดซับง่ายครับ โดยครึ่งชีวิตนี่คืออะไรก็ตัวธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยจะมีครึ่งชีวิตอยู่ก็คือ มันเป็นเวลาที่ จะทำให้ธาตุสลายตัวจนเหลือครึ่งหนึ่งของมวลเท่าเดิมมวลเดิมครับ ก็อย่างเช่นธาตุตัวหนึ่งมีอายุครึ่งชีวิต 50 ปี ก็เมื่อผ่านไป 50 ปีก็จะเหลือ 50%ผ่านไปอีก 50 ปีก็จะเหลือ 25%ผ่านไปอีก 50 ปีก็จะเหลือ 12.5% ลดลงมาเรื่อยๆทีละ 50%ต่อทุกๆ 50 ปีครับ ก็ RTG ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ธาตุพลูโตเนียม 238 มีครึ่งชีวิตอยู่ที่ 87.7 ปี ก็เท่ากับว่าใช้ไป 0.787% ต่อปีครับ ก็อย่างยาน Voyager 1 เนี่ยก็ใช้พลูโตเนียม 238 เหมือนกัน ก็ ในปี 2000 ก็คือหลังจากปล่อยตัวยานไป 23 ปีนะครับ ก็คือพลังงานถูกใช้ไปแล้ว 16.6% ก็จากพลังงานตอนเริ่ม 470 วัตต์ ตอนนี้ก็เหลือ 392 วัตต์ครับ ก็พลังงานเนี่ยคาดว่าจะหมดภายในปี 2025 ครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว RTG เนี่ยมีประโยชน์มากต่อการสำรวจอวกาศ เนื่องจาก อวกาศนั้นสำรวจออกไปก็ไปเป็น10 ปีครับ พลังงาน10 ปีก็อยู่ได้10 ปี ก็ ภารกิจนานขึ้น ก็ช่วยให้ พลังงานอยู่ได้นานขึ้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องของ RTG นะครับ ก็ใครอยากติดตามเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือนวัตกรรมต่างๆ ก็ ติดตามได้ที่รายการ Innotech ของผมทุกวันพฤหัสตอนเย็นนะครับ ก็สามารถเข้าไปขอเพลงอะไรได้ที่ www.radio.sd.ac.th นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ